อ่ะก็กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็มาติดตามพรานบุญบ้านนานะ มื้อนี้ก็อยู่เฮือนทุกคนอยู่เฮือนเบิดมื้อบ่ได้ไปไสฝนตกนะก็อยู่นำลูกชายทุกคนก็เมี้ยนเครื่องเมี้ยนของ เมี้ยนข้าวทุกคนข้าวอยู่ในเฮือนนี่นะเฮาบ่มีเหล้าทุกคนก็ มันหนูกินหลายแล้วก็เสียหายไปอยู่สามเป๋าสี่เป๋าทุกคนเลยมื้อนี้ก็ พอบ่ายๆมาก็ บ่มีเวียกหยังทุกคนก็เลยไปซื้อเอานี่มา ซื้อมาแล้วก็มาเฮ็ดสิไปเฮ็ดบ่วงไก่ทุกคนนะ เฮ็ดบ่วงไก่เฮาก็มานั่งเฮ็ดบ่วงนะอยากเฮ็ดบ่วง เฮาซื้อมาในหนึ่งทุกคนในหนึ่งนะมันสิต่อกันเป็นเป็นบ่วงแบบนี้ทุกคนนะเป็นในหนึ่งนะเฮาก็มาตัดครึ่งทุกคน ตัดครึ่งก็เฮ็ดเป็นสองเส้นนะ เฮ็ดเป็นสองจุกบ่แม่นสองเส้นสองจุกทุกคนเลย แล้วบัดนี้เฮาก็ อ่ะมาพบมาพ้อกับพรานบุญคือเก่าทุกคนมาแล้วก็สิ เอาบ่วงมาอ้างทุกคนหรือว่าเอามาให้เบิ่งเฮาก็มาเฮ็ดเป็นเป็นบ่วงแนวนี้ทุกคนเด้อ นะ แล้วก็แหย่สนมันเข้านี่ทุกคนเด้อ จับแหย่สนเข้านะ สิเอาไปเฮ็ดบ่วงไก่ทุกคนเลยมื้อเฮาออกดงพุ่นแล้วจังสิได้เอาไปใส่นะ มื้อนี้ก็เอามาอ้างทุกท่านก่อนนะเอามาอ้างหรือว่าเอามารีวิวให้เบิ่งทุกคนเลย คนเฮายัดเออเอาบ่วงนี้เข้าไปแล้วมันสิได้แบบนี้ทุกคนเลยเฮาก็สิมาเฮ็ดบ่วงข้อลักษณะนี้นะ แต่ว่ามันสิใหญ่กว่านี้ทุกคนนะ เฮาก็เอา ไปก่อใส่กุ้งใหม่นะพอได้เป็น อันนี้ล่างๆทุกคนมันก็ย่างมากแล้วหัวมันสิเข้าบางตัวก็สิเป็นขาเข้าทุกคนเลย บ่วงไก่เฮาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วทุกคนก็รอแต่มื้อไปใส่นะเฮายังสิซื้อมาอีกอยู่ทุกคน ไปซื้อมาอีกจักประมาณในหนึ่งสองในเพิ่นแหละเฮาก็มาตัดเฮ็ดอีกนะ เฮาไปกางอยู่นี่เบิดเฮาจังซื้ออีก พอได้รุ่นทุกคนเฮาไปยามกับดักหมูป่าแล้วก็สิออกไปเฮ็ดเด้อทุกคนเด้อ ก็มื้อนี้ก็อยู่เฮือนบ่ได้ไปเกี่ยวข้าวทุกคนฝนตกนะก็เลยพักผ่อนว่าสิไปเกี่ยวก็บ่ได้เกี่ยวซ้ำดอก มื้อวานก็เกี่ยวตากฝนไว้ทุกคนสิขออนุญาตเก็บก่อนทุกคนตัวนี้นะ แล้วก็สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินทุกคนเลยเอาซี้นหมูป่าเฮามาเฮ็ดลาบกินแลงทุกคน หมูป่าไหลมื้อก่อนนั่นแหละทุกคน ที่พร้อมทีมงานเฮาก็เอาไว้ เอาใส่ตู้เย็นไว้ทุกคนเลยบ่ได้เฮ็ดกินสู่ลูกสู่เต้ากินนะ ก็สิเอาเข้าไว้เด้อทุกคนเลยเอาไว้ในถุงเฮาจะสิบ่ลืมทุกคน คันเฮาปาทุกที่มันก็สิลืมนะ อ่ะ เอาเข้าไว้นี่ทุกคนเลย เข้าไว้เฮาก็สิอัดไว้นะ หลังจากเอาเมียนก็เฮาก็สิหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินทุกทุกคนเลยบัดนี้ นะชิ้นหมูเฮาก็ ยังน้อยเดียวนึงดอก ว่าสิลาบทุกคนเลย ฝักฝักลาบนะไป ลนๆไฟจักหน่อย <coughs> ลนๆฝัก ไฟจักหน่อยแล้วก็มาฝักนี่ก็ซอยหนังมันทุกคนเลย ซอยหนังหมูป่านะสิใส่ก้อยทุกคนเลย เฮาก็ซอยสิ ซอยแบบนี้นะก็สิเอาไปลวกน้ำร้อนทุกคน แล้วก็สิใส่ ลูกชายจับกล้องให้ทุกคนเลยนะมามามือกล้องไว้ไว้ นะมือกล้องเฮาทุกคนเลย มื้อนี้ก็มีตากล้องเป็นบ่าวอ้ายทุกคนเลย บ่าวอ้ายคนบ้านบ้านที่เด้อเฮ้ยโตนะเฮ้ย บ้านนาบ่เฮ้ย
น้อย
บ้านนาหรือบ้านป่าเฮ้ย บ่เฮ้ยเอาแบบบ่าวหำบ้านป่าแล้วบ่เฮ้ยโตนะ
อืม
อายบ่ช่วยบ้านป้า
หรือว่าบ่ช่วยคนเก่าบ่เฮ้ย
อุ่นเฮ้ยแล้วตัว เอายากนะมันติด
แม่ข่อยก็มาแต่ขุดกระปูเดี๋ยวก็บอกมาดิ
แม่ค่อยแม่ค่อยมาจากกุดประตู
มื้อนี้หัวหน้าพรานบุญเพิ่นก็เฮ็ดกินเฮ็ดอย่างกันแต่ว่า <laughs> บ่ว่าก็ได้
พอแล้วเฮ้ย โอ้ยแน่น
จีอายเด้อ
ได้แล้วบ่เฮ้ยตัวนั้นเฮ้ย กระปูตัวได้หลายแล้วบ่เฮ้ย อ่ะก็ไล่แบบนี้มาทุกคนเลย ก็ซอยเรียบร้อยทุกคนก็สิเอาไปลวกนะลวกก็สิมาปรุงนัวแล้วก็เฮ็ดก้อยทุกคนเลยที่แรกว่าสิลาบก็ มันก็อันนี้บ่หลายทุกคน โอ้เห็ดเห็ดติดเด้ เห็ดแห้งค่ะทุกคนเลย
สวัสดีทุกคน
มาแต่โรงเรียนบ่เจ้า
โดย
อ๋อทุกคนปูแดงทุกคนเอ้ย วันละยาเพิ่นมาแต่ขุดขุดปูแดง อ๋อตัว
ตัวใหญ่บ่
สบายดีกล้องเลยติ
สบายดีทุกคน
มื้อนี้เพิ่นมาแต่ขุดปูแดงทุกคนออกไปเลี้ยงงัวก็เลยไปขุดปูแดงนำอ๋อเท่าได้จักโตเด้
ดีนับเลยว่ะ
ประมาณสามสิบปลายคือสิได้เนาะ
ไข่
อ๋อตัว
ติดเลย
ลูกชายคนหนึงก็นอนอยู่ในเฮือนทุกคนนะนอนดินอยู่ในเฮือนพุ่นนะก็ในมุ้งยุงหลายทุกคนช่วงนี้
ก้อย
นะเขาที่เฮาเมียนเมื่อเมื่อวานนี่ก็
มันได้นี่
หกหกแห้งทุกคน ก็พากันเก็บขึ้นเมียนอันนี้นะกับภรรยาเพิ่นก็ออกสวยเนี่ยเฮาก็เลยย้ายรถจากหันมาไว้นี่ทุกคนเลย ย้ายมาจากจากเพิ่นนะ มาปาไปนี่ ให้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนทุกคนเลยก็สิ เอาเนื้อนี่ออกไปลวกเนาะทุกคนเอาซี้นหมูไปลวก
อันมันตายเนี่ย
ก็ลวกซี้นทุกคนเลย ลวกก็สิเอาไป เฮ็ดก้อยอยู่ในเฮือนเพิ่นแหละ เฮ็ดแบบตอนยาวๆเอาทุกคนเลยมันจั่งแซ่บ โอ้น้ำลายโพด ลวกสุกแล้วบัดนี้ก็สิเอาไปก้อยเป็นตอนยาวๆแบบนี้ละ แล้วจักหน่อยจะมาเอาน้ำมันไปสิก้อย นะ ก็ ไหลมาแบบนี้ทุกคนเลยก็สิซอยก้อยนะเอาผมเอาพริกเอาอันนี้มาใส่ นะผักที่เตรียมไว้ก้อยก็ทุกคนเลย เฮาก็สิเฮ็ดก้อยอาหารอาหารแลงทุกคนแม่โอ้ผัก เปิดแล้วก็เปิดด้วยอ่ะนี่ก็บักทั่วทุกคนเลยสิซอยใส่ลาบนะเออซอยใส่ก้อยบ่แม่นใส่ลาบโอ้ยบ่ผิดบ่ถือพันบุญก็สงสัยแงนบ่ได้ออกลงหลายมื้อแล้วทุกคนเลยสองมื้อแล้วทุกคนเลยวันนี้นะก็สิ
เอามาซื้อกันไหม
เฮาก็ใส่เกลือใส่แป้งนัวแล้วก็ใส่ข้าวคั่วทุกคนแล้วก็เพิ่มน้ำปลาลงไปจักหน่อยทุกคนเลยอืม
นะ
แล้วก็คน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 หวานให้มันเข้ากันทุกคนได้ตาเด้แล้วนะอือหือมาแล้วทุกคนเห็นหน้าตาแบบนี้เฮาก็ใส่พริกพริกดิบนะทุกคนอ่ะเอาผักลงบาดนี้อืมผักหอมมะเขือทุกคนนะ
ผมมือจัง
ผักหอม
ห้ามือกันทุกคน
เห็นอยู่บ่อันนี้นะอ่าตัวมือกล่องก่อนทุกคนนะจนยื้อใส่อ่าตัวออกมาแบบนี้เป็นตาแซ่บอยู่บ่เฮ้ย
แซ่บ
เบิ่งหัวหน้าเฮ็ดก่อนจะบาดหัวหน้าพันบุญชิมเบิ่งจักบาดชิมคำใหญ่ๆดูบ่สิได้บ่มีน้ำอ้อยนะเป็นไงเด้อเฮ้ยปาดโอ้คนหัวจ่วยก็แซ่บทุกคนเลยยกโป้เลยปาได้ปาได้ตักแบบสวยๆทุกคนเลยปาดโอ้จงไว้หน่อยนึงบ่จงก็ยาเนาะเอาแบบสวยๆเลย
แซ่บน้ำ
คักๆจักบาทนี่อ่ะมาทุกคนกินข้าวนำกันมานี่อันนี้ก็ต้มกระดูกกระดูกตีนมันนะทุกคนกระดูกตีนหมูก็ก้อยหมูอันนี้นะ
สบายดีมาเด้อกินข้าวนำเดียวทุกคนสบายดีทุกคนมาเด้อกินข้าวนำกัน
ตากล้องนะทุกคนนะบ่าวบ่าวผู้ไทยหน่อยอ่ะกินกินกินมามามาทุกคนกินข้าวนำกันมาเนี่ย
ไหนมันไปอืมนะจังเลย
ที่เราเวียเพชรไปได้เนาะพริกซอยอ่ะ
อืม
ผักกับผักกับก็มีบ่ผิดบ่ถือมีผักข้าวทองทุกคนแล้วก็บักทั่วแล้วก็หน่อไม้นะ
ยาทำยากเรา
ตัวถือบักพริกบ่ตุ้ย อืม มีแต่ตากล้องถือบักพริก ประเภทเด้อบักพริกเลย ออกว่าแล้วทุกคนเลยยังแต่พรานบุนครับ ที่ได้ขอซื้อตัวนะครับ บาบูไทยอยู่หน่อยนะบ่ <laughs> บ่อายบาผู้ไทยหน่อยบ่ โอ้บาบูไทยหน่อยกินเขาทุกคนเลยเป็นตาแซ่บเลยนะ แก้มสวยตรงปุ่งอ่ะยุบเปิ้งเอาคำใหญ่ๆมึงจักหวาด ปาดเถอะเขาแซ่บแท้บาบูไทยหน่อยทุกคนเลย มือกล้องพรานบุนทุกคนเลย ไม่ได้อยู่เพื่อนเป็นมือกล้องไอ้พันที่ดีเลยทุกคนก็ย่อมาปลาไปนี่นะนี่เป็นอย่างเงี้ยเมียนทุกคนนะ ทั้งหมอทั้งเครื่องนะ คักคักทุกคนนะ ก่อยจะสวดถ้วย เดี๋ยวน้อยเดียว นี่ก็บ่มีหยังหลายทุกคนเลยก็ พากันกินข้าวกินน้ำแล้วพร้อมครอบครัวนะ พบพ้อกับพรานบุนใหม่ในคลิปต่อไปทุกคนสำหรับคลิปนี้กล่าวเข้ามาสบายดี อ่ะก็กลับทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมและมาติดตามพรานบุนบ้านนานะ มื้อนี้ก็ พอๆกับพรานบุนคือเก่าทุกคนอยู่เฮือนอยู่ซ่านบ่ได้ไปใช้มื้อนี้นะก็กำลังเข้ามาแต่เกี่ยวข้าวทุกคนนะ มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแดงทุกคนก็สิแกงเฮ็ดนะ อันนี้ภรรยาก็ล้างเฮ็ดทุกคนเลยเฮ็ดบดนะเฮาก็สิไป เอากระดูกคางหมูป่าที่เฮาได้เมื่อก่อนทุกคนมาตัดใส่แกงใส่นะ ก็เป็น กระดูกคางหมูทุกคนกระดูกคางหมูป่านะที่เฮาได้เมื่อก่อนนะเฮาก็สิตัดตัดแล้วก็เอาไป แกงใส่กับเห็ด เห็ดบดทุกคนเลย โอ้เหี้ยเดียว ก็ตัดกระดูกคางหมูไป แกงใส่เห็ดบดนะ อาหารแรก เมนูใหม่ทุกคนนะ ก็ ที่แรกว่าจะแกงแต่เห็ดละนะก็ได้ ไข่ตู้เย็นไปคือพอว่ามีกระดูกคางหมูทุกคนก็ได้เอามาใส่ เอาก็ ตัดกระดูกคางนะหรือว่าฟักกระดูกคางไปที่เรียบร้อยทุกคนนะก็ สิเอาไว้หม้อฮ้อนแล้วก็สิเอาไปใส่นะหม้อฮ้อนแล้วก็เอาไปใส่ เอาไปใส่หม้อ กระดูกคางหมูป่าที่เฮาไล่มามือก่อนๆนะ <coughs> ลูกชายกำลังไฟขึ้นนะทุกคนเลย โอ้โหไม้ประดง ไม้ประดง
เอาเอาอีมืดโป๊ะไปเอาหลัง
ยาแม่ยาแม่จิมมี่ยาแม่ลูก ทางนี้ก็สิซอยทุกคนซอยเห็ดหนึ่งนะแล้วก็เอาไปเฮ็ดซุปกิน
เอาป้าผมได้ตัวนี้นะนอนไปเลยเอ้ยยุบ
เกิดข้าวสักวันนี้
สิเลิกดูนะตัวฟักละ
อืมผักเรียบร้อย
ถ้าเกิด ตัวนี้นะ
อ่ะ แกงแล้วทุกคน ใส่น้ำก็ คือคือใส่น้ำบ่หลายวะ พอแล้วบ่น้ำนี่บ่ อ้าวเอากระดูกหมูลงมาใส่เด้อทุกคนเลย แล้วก็ โพดเด้อทุกคน
เอาหำ
ปรุงนัวแล้วบ่นี่
เรียบร้อยแล้วได้
ปรุงเลยทุกคนเลยจะน้อยก็ ถ้ากาว่าเฮ็ดสุกเฮาก็มาซีมมึงทุกคนมาซีมมึงนะ ว่ามันนัวหรือบ่นัวก็ได้ปรุงเติมคันมันนัวก็เอาเด้อทุกคนสมาชิกนอนทุกคน จิมมี่จิมมี่อ๋ออันนี้ ปีโป้ แจ็คกี้ยังอยู่ไสเนี่ยแจ็คกี้มานะแน่ได้ยินเสียงมันเสนอหน้าแล้วแจ็คกี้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  จ่าฝูง คบเก่งขนาด เลี้ยงไว้ปีหน้าทุกคนเลย พอได้คู่ขึ้นดงขึ้นป่า เข้ามาแล้วทุกคนเลยอ่ะตักตัก ปรุงมาแล้วทุกคนเขาย่ำกินแล้วบาดนี้ โอ้โห กินแกงเฮ็ดแซ่บๆมื้อนี้ทุกคน แซ่บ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 ไม่ออกทวนๆเลย
ชิ้นหมู
ใส่กระดูกหมูป่าทุกคน กะสินัวทุกคนแต่มันสิบ่มันนะกระดูกหมูป่าบ่มีมันทุกคน อืมน้ำลายไหลแล้วบาดเข้าทุกคน บ่หลอกบ่งเลย ก่อนก่อนก่อนอย่าเผา
อืม ดูค่ะ ล้างหม้อนึ่งไว้
สบายดีทุกคนกินข้าวนำกัน
มามากินข้าว
แล้วกินข้าวทุกคน
สบายดีทุกคนกินข้าวกันเด้อแกงเห็ดเด้อพี่เด้อ
สบายดีมาเด้อกินข้าวนำเดียวคน <laughs> สบายดีทุกคนมาเด้อกินข้าวนำกัน
มามามาทุกคนกินข้าวนำกันบาดนี้ พอเด้อ เอาพร้อมศีลพร้อมเฮ็ดเบิ่งบาดคักๆลวกปากพันบุญซะบ่จักนะ อืม
แซ่บไหมนะนู่ก่อน
พออีกคำหนึ่ง โอ้ยฮ้อนทุกคนเลยแซ่บแซ่บแซ่บ คักเลยคักเลย บอนกินข้าวก็ยังหกเหืออยู่ทุกคนเลยเพราะว่าเฮือนหลังหน่อยเนี่ยนะ เนี่ยเด้อเต้ยอิ่มบ่เต้ยเต้ยแซ่บบ่เต้ย <laughs> กำลังกินทำอิ่มบ่
โอ้
เป็นไงน้อง
แซ่บ
แซ่บคักบ่เฮ้ย อ่าขบเท่านั้นเด้อเฮ้ย
โอ้ยแซ่บ
แกงใส่ซี้นหมูป่าเฮ้ย คักนี่ซี้นหมูแกงเนี่ยเนาะ
หมดบ่
ยัง บ่มันอยู่ว่ามื้อไปมื้ออื่นมื้อหื้อนี่เนาะ
แล้วก็ดูมัน
อ่ะเติมรอบซองทุกคนนะ
แค่พูด
คอยว่าแล้วจะว่าแข่งถ้วยเดียว แข่งหลายๆรู้เอาคนหัวตุ๋ยสองเพ
หนัง เอาเลย เอามา เอา
เกี่ยงไปห้อยทุกคนเลย กินข้าวอยู่บ้านเพราะบ่ได้นายทุกคนบ่คือกินอยู่ป่าอยู่ป่าเดี๋ยวนายจะถิ่นจะทานหรือว่าผู้เพิ่นไปเพิ่นมานำเฮานะ
เยอะมัน
อ๋อแซ่บแม่งทุกคนเลยเกี่ยงไปห้อยเด้อ โอ้ศึกษากระดูก หมูป่านะ ใส่ก็อิ่มแตกไผแตกมันทุกคนเอาเมียนเมียนเมียน นี่ก็พนักงานก็จะไปเกลือออกมาทุกคนนะเอา
ยังมาหน่อยทุกคน
จานใส่อันนี้
ยังมา
อันนี้ก็ซอยเฮ็ดต่อทุกคนนะ
ปัดเอานะกล้องแล้วมาญาติจะเห็นอีผู้อีผู้เด้อ จักหรือว่าจะวู้
อ่าซอยแล้วทุกคนบาดนี้ ก็สิเอาไป อันนั้นนะ <coughs> เอาไปหนึ่งทุกคนเลย อ่ะก็เอามาหนึ่งเลยทุกคนหนึ่งเฮ็ดไอายออกทวนๆแล้วนะ เอาก็ตอนเอามาขะเอาก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งทุกคนเลยสากแบตเตอรี่นะ ก็ขอโทษขออภัยทุกคนเลย เอาสากแบตอยู่
ลืมอยู่ใส่
คนเลย เออเอออายคือทวนๆเด้อ บ่ได้ปรุงนัวบ่นี่
แล้ว
ก็สิเอาเกลือมาใส่ทุกคนแล้วก็เอาไปเงาะใส่นะ ก็สิคนๆๆๆให้มัน มันจังได้เข้าเนื้อเข้าหนังทุกคน มันจังสินัวสิแซ่บเนี่ยนะ เพิ่มเกลือลงไป เพิ่มแป้งนัวลงไปแล้วก็ คลุกๆๆหรือว่าคนให้มันเข้ากันนะทุกคนนะ
ก็หอมเลย
เค็มพอดี
แซ่บ
<laughs> โอ้ย
โอเค
แซ่บเลยเด้อเค็มพอดีเนี่ยใส่เกลือหลาย <laughs> อ่ะหลังจากเฮากินข้าวกินน้ำแล้วก็เอาเห็ดมาซอยทุกคนซอยเห็ดแล้วก็เอาไปนึ่งนะ นึ่งก็กำลังสุกพอดีนะ ลูกชายซีมแซ่บๆอยู่ทุกคนเลย ก็
พ่อหนังอี
ขอขอบอกขอบใจเบิร์ดสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็มาติดตามสองพันบุญบ้านนานะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคนก็ขอสิขอฝากส่ำนี้นะ เฮาก็นึ่งเฮ็ดนึ่งอันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สิหาอยู่หานอนนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากส่ำนี้ พบพ้อกับพรานบุญใหม่ในคลิปต่อไปทุกคน สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดี